กิโลเป็นยังไง
เขาว่าก็ตกใจหมดเลยเขาว่า
ตกใจทั้งหมู่บ้านเลย
เออใช่เขาว่าเอ๊ะไม่น่าจะคนไม่หวังดี
ครับ
เออ
อืม
คนดีก็ไม่ดีเนาะ
ครับคน
ถูกไม่ถูกก็ไปทำลายมันทำไม
ทำลายทำไมของที่ชาวบ้าน
เออคนเขาซื้อเขาก็ถูกเนาะ
สักการะเนาะชาวบ้านเขาก็นับถือทั้งหมู่บ้านเนาะ
เออ ได้สร้างกำแพงนี่ตอนนั้นนะเออ
อ๋อได้ ถูกเลขจะได้สร้างกำแพงเลย
จ้า การถูกหมดเลยจะสร้างเอง
แม่คุณละแม่คุณละนะครับ คุณผู้ชม
เออ
โอ้
แม่ก็โอ้เสียใจใช่ไหมลูกชายของแม่ถ้าถูกวันนี้อีกวันนั้นก็ถูก500เนาะ
ครับ
พอดีเข้ามานี่ จะปลูก ต้นมะม่วงต้นกล้วยนะละก็จะมาปลูกให้ไหมเออเขาพอมาแล้วเขาก็กลับพอกลับ
ครับ ละมาปลูก อืม
วันนี้ตอนเขาไปถึงกรุงเทพตีหนึ่งปุ๊บจะไม่เลยเนี่ย
ไม่เลยโอ
เออ้ เออ ถ้าละมันอยู่เนาะ
เขาจะได้วิ่งไปดู
สงสัย วิ่งไปดูใครตีใครไม่รู้หรอก <laughs> จริงๆนะ
ครับ ครับ ครับ
เออเขาเป็นผู้สร้างนะ
อืม ครับใช่
เออ
อืม ชุดนี่กี่ชุดแม่ ชุดประมาณ เป็นร้อยหรือมั้ย
ไม่รู้แล้วคือว่าชุดมันมาเชียงใหม่เชียงรายอะไรมา
ครับ
ถวายตอนนั้นน่ะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ก็ไหม้หมดเลย
ไม่หมดเลยไม่เหลืออะไร
ชุดก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
อ๋อ
ไอ้นั่นเมื่อกี้แล้วไอ้ปลาดัง
นะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาบ้านคุณละนะครับ มาบ้านคุณยายด้วยเนาะแล้วก็ผมยังไม่ได้เดินทางไปดูนะครับ ที่บอกว่า ศาลเจ้าแม่นะครับ ถูกเผาสถิตอยู่ตรงที่หลักกิโล จอมปลวกให้โชคนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ผมจะเดินทางไปที่หลักกิโลจอมปลวกนะครับ วันนี้ตอนนี้คือผมมาคุย กับแม่คุณละอยู่นะครับนี่ก็คือศาลนะครับศาล เจ้าแม่นะครับ อยู่ที่หลักกิโลจอมปลวกแต่ว่าแม่คุณละแกย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าคงไม่ได้ย้ายตรงนี้ก็คงจะถูกเผาไปด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูสถานที่ หลักกิโลจอมปลวกให้โชคนะครับ ว่าถูกเผาแล้วมีเลขอะไรบ้าง รับรองว่ามีทีเด็ดให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ อยู่ที่หลักกิโลจอมปลวกครับ เดี๋ยวงวดนี้จะไปส่องหลักกิโลว่าเขาเผาตรงนั้นเนี่ยมันเลขจะออกในหลักกิโลนะผมว่ามันนอก
เออ เออคือว่าเขาอยากได้ชุดใหม่อยาก ละก็ว่าแม่คนทำยังไงต้องได้อย่างนั้นเลยเขาว่า
ใช่
ใช่ไหม
โอ้สองวันนี่รถมาตะวันทั้งวันเลยสองวันนี้
ละก็ว่าถ้าถูกจะมาสร้างให้ใหม่อีกไม่สร้างตรงนั้นอ่ะเอามาเชิญมาอยู่ตรงนี้เขาว่างั้นอ่ะ
อืม ครับเชิญมาไว้นี่เลย
เออ นี่ก็อาจารย์ชเยกับ
ตรงนี้ตรงนั้นไม่
รถมาทั้งวันเลย
ลูกกระโจ้นั่นแหละที่ว่าตอนเขา
อืม
เดี๋ยวก็ปิดอัพเดี๋ยวก็รถเก๋งมา
เผาทำลายก่อนเนาะ
อืม
เขาว่าเอ้าเขาทำลายจอมปลวกแล้วแม่โยมละ
อืม
เขาว่าอย่างนั้นก็เอา เรือนไทยนี้ไปไว้ที่บ้านอาจารย์ทเยเขาก็บอกตังหันหน้าไปทางนู้นทางนี้
อืม อืม
แม่ก็ตามเขา
ครับทำตามอาจารย์ทาเยไม่ได้
แต่ คนแปลกหน้ามาไม่ได้ไหม
อืม
หมามันกระโดดใส่เลย
โอ
กระโด้ดใส่เลย
มานี่คนเป็นนาไม่ได้หรอกกระโดดใส่
บ่ อืมครับ
ตอนนี้ แป๊บเดียวลูกเดียวหมามันกระโดดพอดี
อืม
เอาหมา
บอกยายเขาออก
เมื่อ
อืม
มานั่ง
วานตอนกลางคืนหลานก็ว่ายาย
อู้ปุ๊บปั๊บเขา
อืม
เหมือน
ราดน้ำมันเป็นชิ้นหนึ่ง
อืม
ขึ้นปุ๊บ
ตอนกลางคืนื
อ ม
ตอนกลางคืน
ตื่นเช้าตี 5ทีนี้ไปดูอู้เหม็นน้ำมัน
ประมาณ 4
เกลี้ยงเลย
เหม็นน้ำมัน
เกียงไม่เหลือดูว่าไม่ได้ชุดเชียงใหม่
อืม
มันเหม็นน้ำมันได้
เชียงรายนะ
อืม
เสื้อผ้าในนั้นต้อง40 กว่าชุดแล้ว
ครับ
แล้วก็
ไม่หมดเกลี้ยงเลย
เรื่องไม่เหลือใคร
ไม่มีเหลือเลย
หลังคาเหลือไหมนี่
ไปอะไรก็หมดเกลี้ยงเลย
หลังคาเหลือไหม เหลือเกลี้ยงเลย
หมดเลยไม่เหลือ
เลี้ยง
โอ
เหลือ้สั่งสี
เหลือแต่สังกะสี
สังกะสีก็เพาะลงมาเพาะลงมา
<laughs> เออผู้ลง เดี๋ยวผมจะไปดู
สีก็ไหม้มันไหม้มันไหม้หมดมันจะเหลือเนาะ
ว่า ขอให้ถูกก็จะได้สร้างใหม่
จ้างให้ใหม่ครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะไปดูก่อน
ครับ
จ้ะ
ว่าตรงหลักกิโลเนี่ยมันเหลืออะไรบ้างเหลือเลขอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้างเนาะ เผื่อ FC จะได้เอาไปซื้อกัน
จ้ะ
จะได้ลองเสี่ยงดูอุ้ยมันออกนะผมว่าถ้าอย่างนี้มันออกนะออกในหลัก
บางที เอ้า
โอ้
กิโลเลยนะ
โอ้ดูอ่ะ
คนมาเลี้ยงตลอดอะไร
ว่า
คนทุกข์ก็ทุกข์ตลอด
นี่
อืม
ส่วนมาก
แล้วแต่ดวง
ได้เงินล้านอ่ะมีที่101นะ
ครับ มีแต่คนร้อยเอ็ดได้เงิน
ไม่จะได้
101
ล้าน
เอ็ด
ครับ
ได้เป็นล้านเลย
มาเลี้ยงประจำไม่ได้
นี่แหละ
อืมครับ
นั่นสาวที่เขาถูกเลขเนี่ยเขาว่าจะสร้างให้ใหม่เนี่ยวางไว้
อืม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 
พอดีมันคนมันทำลาย
คนทำลายก่อน
ก่อนวันนี้ก็แตกแยกย้ายเลย
แต่ละงวดเนี่ยมีคนมาเลี้ยงประจำไม่ได้
อืม ครับ
คนแล้วแต่ดวง
คนทุกข์ก็ถูก
คนถูกก็ถูกเยอะ
คนทุกข์ก็ทุกข์เยอะ
คนทุกข์ก็ถูกเยอะ
แล้วแต่ดวง
เออ ครับ
เมื่อวานไอ้คนนั้นบ้านตึมเขาว่า13แล้ว14มันว่า
อืม
เอา
แต่คนที่
<laughs>
ผู้หญิงเขาว่า
ครับ
ไอ้หลานเขาว่าเอ๊ะสงสัยละก็ได้
อืม
14เนี่ยดูก็ส่งไลน์มาเขาว่าอะไรไปบอกดูโทรศัพท์
อืม อืมอืม
งงกันนะ
<laughs> อืม
กันดวงไม่ให้ก็ไม่ได้หรอกลูก
คุณดวงคุณล่าเขาก็ถูกบ่อยเนาะ
เขาถูกเว้ย
เขาได้โชคบ่อยเพราะว่าเขาปฏิบัติได้เนาะ ครับ
คันมาแล้วตอนจะไปนี่ต้องทำกับข้าวให้แม่กินก่อนมันจะไปนี่
อืม
แต่ก่อนเขาจะมาเครื่องเบนซ์จะลงใบลำ
มาแต่ที่มันต้องไปเลี้ยงแต่ที่
ครับ
พอดีเขาคนต้นกล้วยอะไรมาปลูกแล้วก็มารถ
มันมา
อ๋อ
เก๋ง
กล้วย
ครับน่าชื่อมันแสงมณี
ใส่มณีพรทิพย์จำไม่ได้แล้ว3 อย่างนะ
สามอย่างครับป้ายไหม้ไหม
ไม่หมดเกลี้ยงเลย
ป้ายก็ไหม้
ไม่มีเหลือ
โอ้
ไปอะไรไม่
นางฟ้า ฟ้ารัฐาทิพย์ผมจำไม่ผิดนางฟ้าอะไรบ้างเดี๋ยวเผื่อไปดูก่อนจะได้จำลองเขียนได้จำได้อีก
ไปมันจะกระล้มทางนี้แหละ
ครับป้าย
มันชื่อมันก็หายหมดแล้วมันไฟไหม้นะ
ไฟไหม้ทั้งหมดป้ายอะไรก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
โอ้ คักแต่
ไฟอะไรไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
ไฟแสงอาทิตย์หมด
หมดเลย <laughs> ขอบคุณคุณยายหลายขอบคุณคุณตาหลายครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะรวยรวยรวยเดินทาง
รวยรวย
ครับ
ไปทางไหนให้ปลอดภัยนะลูกนะ
ให้มีโชค
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่คือศาลนางฟ้าแสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์นะครับที่ไม่รู้ว่ามีมือดีที่ไหนนะครับมา เผา ศาลแล้วก็เผาเสื้อผ้า แม่นางฟ้า แสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์แล้วก็หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับหรือว่าหลักกิโลจอมปลวกให้โชคนะครับ ป้ายคุณผู้ชมดูป้ายนะครับป้ายก็ยังถูกเผานะครับ นี่นะครับชมป้าย แม่นางฟ้านะครับก็ถูกเผาไปหมดเลยนะครับ นี่ครับป้ายก็โดนเผาเนาะเสื้อผ้าเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต่ำกว่า50ชุดนะครับไม่ต่ำกว่า50ชุดนะครับก็โดนเผาจนหมดนะครับ หลักกิโลแห่งนี้นะครับก็คือมี ทางฝั่งนี้นะครับคาราเมะนะครับคาราเมะ7นะครับคาราเมะ7นะครับ แล้วก็เป็นที่กมนะครับกมที่8นะครับคุณผู้ชมกมที่8นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้อีก เป็นเลข8นะครับเป็นเลข8แล้วก็เป็นเลข226นะครับเลข8แล้วก็เลข226นะครับอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศเหนือเป็นเลข226แล้วก็เลข8นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาทางด้านทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกเป็นเลขกมที่8นะครับกมที่8นะครับ แล้วก็มาทางด้าน ทิศใต้นะครับ ทิศใต้เป็นคาราเมะ7นะครับ คุณผู้ชมเด้อ คุณผู้ชมเอาไปเสี่ยงก็ไปดูกันนะครับเอาไปเสี่ยงเลขกันนะครับเป็นเลข226แล้วก็เป็นเลข887นะครับ226แล้วก็887นะครับ FC คุณผู้ชมครับอย่าลืมเอาไปเสี่ยงดูเอาไปเสี่ยงดูเด้อนี่นะครับสังกะสีอะไรก็ไหม้หมดเลยนะครับไม่รู้ว่ามีมือดีที่ไหนนะครับมา เผา ศาลแม่นางฟ้า แสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับ เนาะ แล้วก็ ชุดนะครับเป็นชุด ผมได้สอบถามแม่คุณละเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นชุด ไม่ต่ำกว่า50ชุดนะครับอยู่ที่นี่นะครับโดนเผาไหม้หมดเลยนะครับ บอกว่ามีผู้ชมมี FC มากราบไหว้อยู่ก็ให้ถูกเลขถูกหวยกันเป็นประจำนะครับ นี่นะครับแม่นาง แม่คุณละบอกว่า มี คนเดินมาเผานะครับ แล้วก็มีน้ำเหม็นน้ำมันก๊าซเยอะไปหมดนะครับ อ่ะ นะครับ เขาจะเห็นเลขกันตรงนี้นะครับ เลขเนาะที่ผมมาส่องตอนนี้ถูกกันทั้งรางวัลใหญ่ ๆ กันเยอะนะครับ แต่ว่า FC คุณผู้ชมนะครับ เห็นตัวไหน ผมจะส่องให้ดูแค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ผมจะส่องให้ดูแค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับถ้า